ป๋าวันนั้นน่ะ
เป็นไงครับ
ผมได้ยินว่า ลิสซิ่งอ่ะหรือว่าสินเชื่อต่างๆเขาเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่หมดใช่กะ
แม่นละ
มัน มันอย่างมันยากเหลือเดิมเนี่ยประเดี๋ยวนะแล้วผมจะซื้อรถได้วะอย่างอย่างรถมือสองอ่ะ
เป็นไงกะ
ก็ ผมไปเช็คแล้วพ้นว่าผมติดแท็กซิ่งเนี่ย
อ๋อแท็กซี่กะหมายความว่าเราไปยื่นหลายๆตี้เนี่ย ถ้าเรายื่นตี้แรกมันไปได้ตี้ที่สองที่สามกับเบอร์ฮือ
และและ
ถ้าทีนี้เนี่ยถ้าตีแท็กซี่มาที่นี่มันได้อยู่นะ ทำก็ได้อยู่ครับมีปัญหาครับ ได้อยู่ครับ
แล้วก็ มันมีเครดิตเหรอ
มันมีเครดิตก็ถึงซื้อได้อยู่ ซื้อได้อยู่ครับ
แต่สลิปเงินเดือนผมมันมีอ่ะเป็น statement ย้อนหลังได้ก่อน
ได้กะ
แล้วผมขายครัวอยู่ในกาดได้ก่อน
ได้หมดละถ้ามีเปิดร้านเปิดรวมปิตี้เป็นตังไปไทยฮุกก็ได้ได้อยู่
เออ ตกเตียวบอกค่อยไหวนะอายุก็นักนั่นเนี่ยมาเดียวนี่ครับ
แต่ไหน
หกสิบปลายแล้วมาเดียวเนี่ย
หกสิบแปดเฮายังฮับอยู่ครับ ฮับถึงปุ่นละหกสิบเก้าเจ็ดสิบปุ่นละ
โอ้ เอาคนค้ำก่อน
มาต้องค้ำ มาต้องค้ำครับที่นี่มาต้องค้ำครับ
อ๋อ กูเตือที่อื่นเขาเฮ้ยไปซอกคนค้ำผมมีคนค้ำอ่ะ
โอ้ยต้องไปซ่อมไหม
มีแค่คนค้ำ
<laughs> กะ
เออ
ไอ้กะคนข้าม
คนค้ำมีอืมแค่คนค้ำ
อืม เวลาไปขอเขานี่ไม่ได้เนาะ
เปิดเลยมาเอา
เออนะแกที่นี่ติดแท็กได้อายุนักก็ได้ มาต้องค้ำครับ
เครดิตมันมีก็ได้เนาะ
ต้องค้ำ ได้อยู่ขอฮือบัตรติดเครดิตนะ ได้กู้คนครับได้กู้คน
อืม แล้วผม ถ้าผมผ่อนสมมติว่าผมผ่อนผ่านกันนี้แล้วแล้วผมจะซื้อเหมือนกันได้ก่อน
ซื้อกันที่นี่อยู่ที่รายได้ครับรายได้นักซื้อกำสองกันก็ได้อยู่สองสามกันได้อยู่ครับ ได้อยู่
โอ้ซื้อรถถีบอ่ะ
รถถีบปุ้นแหละ <laughs> ส่งจักรยานมาค่ะ <laughs> เออ
อันเดียวผมไปพอรถเลยได้ก่อน
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะ
โอ้ท่านยังอ่ะ
ฟรีดาวยังหมอปอเนาะ สามเดือนแรกน่ะตั้งร้านจะออกกังวลคือมันต้องไปกังวลเลยว่าจะมีตั้งใจกังวลมีตั้งใจสามเดือนไปใจมันเต็มที่หาเงินหาทองมันได้เต็มที่มาก่อนถือกอบถือกำก่อนตั้งร้านเขาจ่ายคือยังบ่ปอแถมประกันชีวิตอุบัติเหตุให้เห็นมูลค่าสามแสนบาทตายไปได้สามแสน
ถ้า
อุบัติเหตุนะ
ดาวเนี่ย เอ่อ ฟรีฟรีก้างวดก็ฟรีดาว
ฟรีดาวครับเครดิตดีฟรีดาวนะเครดิตดีฟรีดาวเนอะแถมก้างวดที่สามงวดแรกไม่ต้องจ่ายครับแถมประกันชีวิตแถมสามแสนบาท
ถ้าถ้าผมเอา
ต้าวหกล้มไปเข้ามาได้กำหมื่น
ถ้าผมเอาฟรีก้างวดเนี่ย
ตายได้กำสามแสน อืม
ผมเอาก้าน้ำมันได้ก่อน
เอากับเปลี่ยนแปลงก้างวดเป็นก้าน้ำมันก็ได้ครับสมมติว่าก้างวดห้าปันเนาะหรือว่าสามปันเนาะสามปันสามเดือนกับเก้าปันเอาตังไปเลยเก้าปันก็ได้ไปเติมน้ำมันเลย
แถมก้าไฟแถมสามเดือนบ่
โอ้ไปขอเมียจ่ายด้วยนะ
บวกกับก้าเหล้าแถมหน่อยอ๋อ
เออ กล้าเล่าไปเลี้ยงก็ได้เดี๋ยวแปะปลาล่ามาก่อ้น
โอ กินจะเคี้ยวห่างเคี้ยวว่าวหมดน่ะ
อ่า
บ้านเบิ้ลได้ปิ้งหมดเดียวเนี่ย
ต้องพอรถบอกผ่อนกันสามสี่ปันก็มีนะพอบอก
กันละสามสี่ปันกันก็ว่าพร
เดี๋ยวไปดู ต่อเดือนต่อเดือนสามสี่ปันก็มีนะ
อันผมก็ซื้อได้หลายกันนะถ้าผ่อนสามสี่ปันอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปไปดู โอ้ถ้ามีถ้ามีรายได้นักซื้อได้หลายกันอยู่ ดูแลห้องนั้นนะ
โอ้ก็จะซื้อไปใจกันแล้วไปขับไดเวอร์ของกัน
ได้กะ ได้เลยครับ
อันได้ช่วยแนะนำผมกับเนาะ
ได้เลยไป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 ดูรถกันไปไป
โอเคป่ะ กันสักแสนปลายมีครับป๋า
โอ้กันนี้สภาพดีขนาดเนอะโตโยต้าอันติด รถหรูหราเลยการแปดเก้าแสนแต่ก่อนไปเดียวเหลือแสนเก้าวะแสนเก้าหมื่นเก้าพันกันนี้ผ่อนเดือนสี่พันปลายน้อยเดียวนะตกวันร้อยน้อยๆนั่นนะตั้งในหรูหราเป็นเบาะหนัง สภาพดี หรูหรานั่งสบาย การนี้ก็ สามเดือนแรกก็ไม่ต้องจ่ายเนอะ สามเดือนแรกก็ต้องจ่ายให้ประกันชีวิตสามแสน แสนเก้าหมื่นเก้าพันกันเนี้ยผ่อนเดือนสี่ประมาณสี่พันสองสี่พันสามเนี่ยประมาณนี้แหละครับ วันร้อยปลาย
โอเคครับตกลงเอากันนี่กันกันหนึ่งละ
โอเค
ไปดูกันต่อไปเลยครับ
ได้เลยครับ
โอ้กันนี่มางามขนาด
โอ้งามจ้ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
โอ้กันนี้สองแสนไปน้อยเดียวสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปลงของคันนี้ไปสองหมื่นมาได้มันหรูหราเนอะแต่ก่อนออกมาเป็นล้านป่ายพวกนั้นเนี่ย เป็นรถใหญ่หน่อยครับทางไกลดี ติดต่อธุรกิจย้ายรถเนี้ยเป็นหน้าเป็นตา กับพ่อเดือนสี่พันป่ายนั่นนะกันนี่นะอ่ะพอตังในปะหรูหราอลังการ ซึ่งมีติติเนอะกันนี้นะ ไปติดต่อธุรกิจการงานนี่ได้สบายเลย
โอ้อันนี้มันลดกันล้านป่ายก็เนี่ย
แน่เดือนสองแสนปลายน้อยเดียวนะผ่อนเดือนสี่พันปลายเหมือนกันคุ้มค่าคุ้มราคาเอาไปเตอะสามเดือนแรกไม่ต้องจ่ายแถมประกันชีวิตแถมสามแสนเนาะติดแพ็กก็ได้อายุหกสิบแปดก็ได้
แถมค่าไฟก็ครับกันเนี่ย
ค่าไฟไปของเมียตัวเก่าแล้ว
โอ้ กันนี้ก็น่าสนใจแค่ได้ถึงสองกันเนี่ยได้ก่อนเนี่ย
ได้เลยครับได้ได้ถึงจัดให้เลยสองกันครับพร้อมเดียวกันเลย ออกกู้แพ็กกู้ไปเลยนะครับอ้ายแดงรถมือสองเชียงใหม่นะครับ